ต่อไปเราก็จะมาทำการแต่งระบายที่ขอบปากตะกร้านะคะ เราก็จะเริ่มจากการแทงเชือกนะคะ แทงเชือกแล้วก็มัดปูลักษณะนี้นะคะ แล้วพอเราได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะทำการพันตัวหนอนนะคะ เราก็จะทำการพันตัวหนอน อย่าลืมนะคะ การพันตัวหนอนทุกครั้ง อย่าลืมคลี่เชือกออกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวหนอนของเราจะได้ไม่เป็นปมนะคะ เอาขาปูการนำกลับมาแยกพันนะคะ เราได้ฝั่งนี้แล้วเราก็มาทำอีกฝั่งนะคะ ตัวนี้ทำลายหยดน้ำ การทำลายหยดน้ำนะคะ เราจะใช้การมัดปูให้มันลงจำนวนคู่นะคะ เลขคู่ เพราะว่ามันจะลงตัวพอดีเชือกเราจะใช้ความยาวอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการจับเชือกด้วย ตัวนี้หยดน้ำของเราเราก็จะมีการแต่งขอบนะคะ แต่งขอบนิดหน่อย นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการเสริมเชือกสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ เพื่อจะเป็นตรงกลางเป็นเกสรของหยดน้ำนะคะ ค่ะ พอเราพันตัวหนอนได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะทำการเสริมเชือกสีน้ำเงินให้กับสีเส้นตรงนี้นะคะ การพันตัวหนอน การเสริมเชือกเราก็จะทำการคล้องเป็นห่วงเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้ลักษณะนี้เราจะใช้แค่เส้นเดียวนะคะ ในการทำตัวหนอนสำหรับเสริมเชือก สำหรับเสริมเชือกตรงนี้นะคะพอเราเสริมเชือกเสร็จลักษณะนี้ เราก็จะทำการมัดปูนะคะ ทำการมัดปู มัดปูเข้าไป แล้วก็นำอีกเส้นที่เหลือ มาพันเป็นตัวหนอนนะคะ เราก็จะได้เกสรของหยดน้ำ พันให้ครบสี่เส้นนะคะ นะคะ พอเราเสริมเชือกได้ลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราจะมาทำการให้มันโค้งเป็นวงกลม โดยที่เราจะ ใช้เส้นแกนเส้นแถวล่างนะคะ เป็นแกน แล้วก็ใช้เส้นแกนของแถวบนเป็นตัวพันนะคะ เราก็จะทำการพันตัวหนอนลงมาอีกลักษณะนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะใช้ เส้นที่เป็นขาปูสองขานะคะ ดึงออกมาสองขา มาพันกับเส้นพันตัวนี้นะคะ เพื่อที่ให้มันเป็นลักษณะโค้งลงมา เป็นวงก็จะตีเป็นวงกลมให้เขานะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ เราก็จะทำสองข้างเหมือนกันนะคะ ใช้เส้นที่สองนะคะ เส้นล่าง เป็นเส้นแกน เส้นแถวตัวบน เป็นเส้นพัน แล้วก็ใช้ขาปูพันปิด นะคะ อย่าลืมนะคะ การพันตัวหนอนทุกครั้ง คลี่เชือก ตัวปู ตัว หนอนเราจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการพัน ตัวหนอนทับไปเลย เราจะไม่มัดปูนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการแต่งระบายตรงนี้ให้เขานะคะ เราก็จะใช้ เราจะนับไปมันจะมีฝั่งละสี่เส้น ใช้เส้นที่หนึ่งเป็นตัวพัน เส้นที่สองเป็นตัวแกนนะคะ โดยใช้ตัวเส้นที่สองทับไปเลยซับเส้นหนึ่งแล้วก็พันลงมา พันหนอนมาแบบนี้ พอแบบนี้แล้วเราก็จะ เส้นพันเส้นนี้เราก็จะทิ้งไปเลย เราก็จะใช้เส้นที่สามมาเป็นแกน แล้วก็แกนของตัวแรกลงมาพันต่อเส้นที่สองลงมาพัน ก็จะได้ลักษณะนี้ละ แล้วทีนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทิ้งไปเลย แล้วก็พันลงมาอีก พันตัวหนอนลงมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว อีกข้างเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ใช้เส้นที่สองนะคะ เริ่มจากเส้นที่สองเป็นแกน เส้นที่หนึ่งเป็นตัวพัน ทิ้งไป เส้นที่สามเป็นแกน ใช้เส้นที่สองพัน แล้วก็ทิ้งให้เหลือเส้นสุดท้าย เส้นที่สี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ และทีนี้ เราจะทำตรงกลาง เราจะใช้วิธีมัดชั้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ มัดชั้นเดียวแบบนี้ แล้วก็ ดึง มาพันเลย พันตัวหนอน ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ แกนที่พันลงมา พอเราได้ลักษณะนี้ เราก็จะพันเอาใช้แกนของอีกฝั่งฝั่งไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบ เอามาพันปิด เราก็จะได้เป็น ลักษณะของหยดน้ำลงมาแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วตัดแต่งออกมาก็จะเห็นสีเห็นลายชัดเจน แต่ยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ